บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮนะคะ รับสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการปรับเพิ่มวงเงินช่วยเหลืออีกหนึ่งรายการนาน สาม เดือน และที่สำคัญใครที่รอคอยติดตามการจ่ายเงินในส่วนของกลุ่มผู้พิการ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินคนพิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน โดยจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ส่วนจะโอนอย่างไรโอนแบบไหน ผู้พิการได้เฮหรือไม่ที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าพร้อมเพย์พร้อมเปย์ตอนไหนนะคะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้แน่นอนในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนเข้ามาแทนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเดิม วงเงินที่จะได้รับก็คือวงเงิน สามร้อย บาททุกคนต่อเดือนเลยค่ะ แล้วก็วงเงินค่าก๊าซหุงต้มนะคะ เดิมจะให้อยู่ที่ แปดสิบ บาท ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เป็นระยะเวลาที่จะจ่ายในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็วงเงินค่าเดินทางบนระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งครอบคลุมทั้งหมด แปด ประเภทนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญค่ะ เงินช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟอันนี้เงินฟรี สามารถใช้คำว่าเงินฟรีก็ได้เพราะว่ารัฐบาลสำรองจ่ายให้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของค่าไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อคน แล้วก็ต่อครัวเรือนด้วย กรณีใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนด ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบในส่วนของภาระค่าไฟทั้งหมดค่ะ ส่วนอีกวงเงินก็คือเงินช่วยจ่ายค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ซึ่งกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท จะต้องชำระส่วนที่เกินนะคะ ถ้าหากใช้จ่ายน้ำประปาเกินกำหนดที่วงเงินที่ทางรัฐบาลกำหนดให้ค่ะ ส่วนใครหลายคนที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของอ้าวแล้วเงินผู้พิการจ่ายอย่างไรจ่ายเมื่อไหร่จะได้รับวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนด้วยหรือไม่หากได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนการรับสิทธิ์ในบัญชีพร้อมเพย์ณปัจจุบันนี้ยังคงรับสิทธิ์ได้แค่อย่างเดียวถึงแม้ว่าพี่น้องจะแต่ว่าทางรัฐบาลก็ยังจะจ่ายให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์ในบัญชีพร้อมเพย์สิทธิ์เดียวก่อนนะคะ
เปิดบัญชี
ก็คือผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเดิม หรือว่าได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวใหม่ที่มีการยืนยันตัวตน แล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน จะได้รับเงินคนพิการเพิ่มใน สองร้อย บาทต่อเดือนเหมือนเดิมนะคะโดยจะจ่ายเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้พิการ รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งแต่ก่อนได้อยู่ที่ แปดร้อย บาทเดิมที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จ่ายให้ก็จะปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลจากทางกระทรวงการคลัง ตามที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ใช่ผู้พิการทำการเปิดบัญชีในช่วงนั้นก็เพื่อให้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าในอนาคตนะคะ อาจจะมีการจ่ายเงินในโครงการต่างๆ ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะได้รวดเร็วสะดวกแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ